เราจะออกไปใช้ชีวิตสีชมพูกันค่ะทุกคน
บิวจะไปทำเล็บสีชมพูไปกินข้าวที่เป็นสีชมพูไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตต่อปิดท้ายนะคะทุกคน
มาสคาร่าตัวใหม่ล่าสุดของ ETUDE นะคะจะให้ดูแพ็กเกจเขา เราจะไปทดสอบความงอนเด้งเขาจะกันน้ำกันเหงื่อได้จริงไหม กันน้ำไหม ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพินลั้นลานะคะ ติ๊งติ๊งทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ รัฐบาลก็ได้คลายล็อกกันแล้วนะคะ เราก็จะได้ไปใช้ชีวิตปกติกันแล้วนะคะทุกคน ซึ่งปกติในที่นี้ก็คือเป็นการใช้ชีวิตแบบ New Normal Season 3 นะ ออกจากบ้านก็ต้องสวมแมสตลอดเวลาใช่ไหมคะ แต่งหน้าแล้วมีแมสมาปิดครึ่งหน้าไปแล้วเหลือแต่ตาแล้ว ความสำคัญในการแต่งหน้านะคะ ก็จะไปอยู่ที่ดวงตาค่ะทุกคน นี่เมื่อเราต้องสวมใส่แมสอยู่ตลอดเวลาแต่เรายังต้องเป๊ะอยู่ทุกคนต้องทำยังไง วันนี้นะคะบิวก็เลยปัดมาสคาร่าสีชมพูค่ะทุกคน งงใช่ไหมมาสคาร่าสีชมพูได้ยังไง เขาคือ ETUDE Curl Fix Mascara นะคะทุกคนนี่ ตัวนี้นะคะเป็นมาสคาร่าของ ETUDE นะคะ เป็นตัวใหม่ล่าสุดจะให้ดูแพ็กเกจเขา น่ารักมากๆเลยนะ หัวแปรงนะคะ เป็นหัวแปรงที่เรียวเล็กนะคะ สามารถปรับความโค้งและเข้าถึงโคนของขนตาได้อย่างลงตัวแล้วก็พอดีนะคะ ไม่ว่าจะซอกหลืบมุมใดทำให้ขนตาโค้งแล้วก็งอนสวยเด้งทั้งวันเลยนะคะ แปรงของมาสคาร่าตัวนี้ใช้ง่ายมาก สูตรนี้นะคะ เขาได้พัฒนามาจากปัญหาจากหลายๆ คนที่เขาได้ใช้มาสคาร่าแล้วมันแตกเป็นผงจับตัวเป็นก้อนการไหลเยิ้มระหว่างวันนะคะ ตัวนี้ก็ได้แก้ไขและพัฒนามาแล้วนะคะทำให้ขนตาเราเนี่ยงอนเด้งตลอดทั้งวันไม่ทำให้แตกเป็นผงหรือว่าไหลเยิ้มนะคะบิวก็ปัดขนตามาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ทุกคนเป็นไงคะงอนเด้งสวยงาม เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปทดสอบความงอนเด้งกันนะคะ ว่าเขาจะงอนเด้งได้ตลอดทั้งวันไหมเขาจะกันน้ำกันเหงื่อได้จริงไหมหน้าหมาแตกอีกแล้วอะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูความเยิ้มของเขานะคะ ว่ามาสคาร่าตัวนี้เนี่ยจะเยิ้มไหมนะทุกคน แล้ววันนี้นะคะบิวก็มาในลุคที่แบบสีชมพูสีสันสดใสไหนๆวันนี้ก็เป็นสีชมพูแล้วนะคะ เราจะออกไปใช้ชีวิตสีชมพูกันค่ะทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้บิวจะไปทำเล็บที่ร้านสีชมพูชมพูร้านพี่สาวบิวเองนะเจ้าของสวยมากบิวก็จะไปทำเล็บสีชมพู ไปกินข้าวที่เป็นสีชมพูไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตต่อปิดท้ายนะคะทุกคน ไปค่ะ ก่อนอื่นไปทำเล็บก่อนนะคะ อยากสวยแล้วอะเล็บแบบ ขี้เหร่มาก <laughs> ไม่ไหวแล้วกับเล็บตัวเองนะคะ ไปค่ะ ตอนนี้บิวก็อยู่หน้าร้าน Pink Polish แล้วนะคะทำเล็บเสร็จเรียบร้อยนี่เป็นสีชมพูสุขภาพดีนะขนตานะคะก็ยังงอนเด้งอยู่นะคะทุกคนร้านก็แบบเป็นร้านสีชมพูนะคะแล้ววันนี้บิวก็ทาเป็นเล็บสีชมพูด้วยนะคะทุกคนคือน่ารักมากอ่ะเป็นแบบสีแบบสุขภาพดีนะคะนี่แล้วที่ร้านนะคะใช้ของดีมากนะคะทุกคนสีนำเข้าจากประเทศอเมริกาเลยนะคะใครที่สนใจนะคะเดี๋ยวบิวจะปักหมุดร้านไว้ที่ใต้คลิปนี้นะตามแมปมาได้เลยนะคะทุกคนต่อไปเดี๋ยวบิวจะไปทำอะไรไปกันค่ะ ทุกคนคะมาถึงลานสเก็ตแล้วนะคะแต่ว่าน่าจะไม่ได้เล่นนะคะเพราะว่าฝนตกค่ะ พอดีเลยเราก็มาทดสอบว่ามันกันน้ำจริงไหมเพราะฉะนั้นเราจะยืนตากฝนนะคะ เราจะมาทดสอบการกันน้ำของมาสคาร่า Curl Fix กันนะคะว่ามันจะกันน้ำได้แค่ไหนขอน้ำเลยค่ะ <laughs> เนี่ยทุกคน มันยังไม่เยิ้มนะคะนี่ก็อยู่มาทั้งวันแล้วไงคะยังงอนเด้งอยู่เหมือนเดิม กันน้ำไหมกันไหม ยังอยู่ใช่ไหมยังอยู่ค่ะทุกคนสรุปว่ากันน้ำจริงนะคะ สรุปว่าฝนหยุดตกนะคะทุกคน ตอนนี้สนามสเก็ตก็แห้งเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นสเก็ตกันต่อ ยังเด้งอยู่นะคะ ยังงอนเด้งอยู่ ยังไม่เยิ้มนะคะ แล้วก็ สั่งมาเติมพลังนะคะ ด้วยนมชมพู ไป เดี๋ยวไปเล่นสเก็ตกัน
Like, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? Ayy, coming down like precipitation. I ain't never met a limitation. Hater plotting my elimination. Gotta go to Google for the information. I'm a superstar, so I gotta shine. Top dollar be the bottom line. Bottom feeding niggas out of line. Turn your heart rate to a dotted line. Yeah, my zodiac probably dollar sign. Got the energy to win it, my nigga, I'm feeling great. Got a date with destiny, focusing on my fate. I don't give a fuck what you rapping, you been a fake. I'm everything that they ain't. It can't be, it won't be. Wanna see me fall, I can't go, I won't leave. Coming from the block with plain clothes and police. Straight up to the top with bankrolls and rollies. Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? Ay, 12 can't really stop shit, so I'm still pushing like a mosh pit. Ice dripping, think I'm hot shit. In the yellow bucket with the mop stick. I've been jugging jams like wholesale. Everything must go sell. Hitting bitches with the oh well. Need 100 million on the low scale. On my worst night, I'm the best nigga. Wouldn't mess with you, couldn't cap to him. Homie spotted me like 700, brought 1100 right back to him. If I can't do it, then it ain't real. I just make dollars, I don't make deals. I've been going hard.
นี่ทุกคนหลังจากที่เล่นกันแบบมาราธอน4อย่างนะคะ ก็เหงื่อออกนะทุกคน แต่ว่าตายังเป๊ะอยู่นะคะ มาสคาร่ายังไม่เยิ้มค่ะ แล้วก็ไม่หลุดเห็นไหม เออ คนจริง อ่ะแล้วก็กินนมชมพูกันต่อครับ วันนี้ใช้ชีวิตแบบชมพูชมพูนะคะ อ่ะให้ชม ผ่านการทดสอบนะคะว่าติดทนจริง ๆ แล้วก็กันน้ำจริง ๆนะคะ อยู่ได้ตลอดวันนะคะ เด้ง เด้งผมพังหน้าพังหมดแล้วนะคะ สภาพแบบไม่ไหวแล้ว ไปซื้อกันได้นะคะมาสคาร่า Curl Fix ราคา 580 บาทนะคะ ใครที่ไม่สะดวกไปช็อปในห้างก็สั่งซื้อที่ ETUDE ออนไลน์มี Lazada Mall นะคะ ผมไม่ไหวแล้ว หน้าก็ไม่ไหวแล้ว ไปทุกคนไปเล่นต่อ ยังเด้งยังเด้ง กันน้ำจริง แน่นจริง ไปละ bye บิวก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยค่ะ ดูนะคะสภาพ ดูแทบไม่ได้เลยนะ ผมเผิงพัง เพราะว่าไปตากฝนด้วย แล้วเล่นเซิร์ฟสเก็ตมา แต่ที่ยังเป๊ะยังปังอยู่ก็คือขนตานะคะทุกคน ดูสิคะเขายังงอนอยู่อะเฮ้ยมันเจ๋งอะมันดีมากอะมาสคาร่ายี่ห้อดังๆ ที่บิวเคยใช้มานะ ถึงเขาจะกันน้ำนะคะ แต่ว่าระหว่างวันเนี่ยเขาจะมีแบบเป็นผงอะทุกคน พอเป็นผงใช่ไหมพอมันหลุดปุ๊บแล้วมันก็เข้าตาแล้วบิวก็ขยี้ตา พอขยี้ตาปุ๊บมันยิ่งเละอะค่ะ บิวก็เลยตัดปัญหาด้วยการไม่ปัดมาสคาร่าเลยนานมากๆแล้วนะคะ พอมาใช้ตัวนี้นะคะเขาปัดง่ายมาก แปรงเขาหัวเรียวเล็กอย่างที่เขาว่าจริง ๆนะคะ ทุกคนปัดได้ง่าย ปัดได้ทุกซอกทุกมุมคือบิวขนตาสั้นมากอะขนตาล่างบิวอะแทบไม่เคยปัดเลยนะคะ เพราะว่ามันปัดไม่ได้ แล้ววันนี้บิวปัดขนตาล่างได้อะทุกคน ที่ยังเป๊ะอยู่อายแชโดว์ที่บิวปัดไปเมื่อเช้ายังหลุดอะ แต่ที่ยังเป๊ะอยู่ก็คือขนตา ขนตาจริงๆ Curl Fix Mascara เขามี 2 สีนะคะ มีทั้งสีดำและสีน้ำตาลนะคะ ส่วนสีที่บิวปัดในวันนี้คือสีน้ำตาลทำให้แบบลุคที่เราแต่งก็คือเป็นลุคใสๆ พอปัดมาสคาร่าสีน้ำตาลปุ๊บ มันจะทำให้แบบดู natural ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ วันนี้นะคะช่วงเช้าเนี่ยฝนตกช่วงบ่ายคือแดดออกแล้วอากาศร้อนอบอ้าวมาก มันชื้นคือหน้าเนี่ยไปก่อนและทาแป้งมาคือหน้าเยิ้มไปก่อน blush on ก็คือไปแล้วนะคะ แต่ขนตายังเป๊ะอะ ใครที่กำลังหามาสคาร่าดีๆอยู่นะคะ แนะนำเลยค่ะ ETUDE Curl Fix Mascara นะคะทุกคน มันเจ๋งจริงๆ มันเป๊ะ มันปัง มันเด้ง มันงอนตลอดทั้งวันจริงๆนะคะ ไม่ต้องพูดอะไรมากก็คือพิสูจน์มาให้ดูหมดแล้วทั้งไปตากฝน ทั้งไปคาเฟ่ ไปทำเล็บ ไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตนะคะ สภาพเละเทะดูสภาพตอนออกกับตอนกลับนะคะทุกคน ฝาก ETUDE Curl Fix Mascara ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกันด้วยนะจ๊ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้บิวด้วยนะคะ ติ๊งๆ บ๊ายบาย
ยังไม่จบมีแถม
เดี๋ยววันนี้นะคะบิวจะมาถามปัญหาเกี่ยวกับการใช้มาสคาร่าของเพื่อนๆในสนามกันนะคะ ว่าเคยปัดมาสคาร่าแล้วมาเล่นแล้วเหงื่อออกแล้วเป็นยังไงบ้างคะเริ่มจากน้องเมย์นะคะ
สวัสดีค่ะ มันเยิ้มอะค่ะ แล้วก็แสบตา เวลาเหงื่อออก เป็นก้อนนี่คือเรื่องปกติเลย ก็เป็นก้อนค่ะ เป็นก้อนหมด
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่จะให้ลองเอามาสคาร่าตัวนี้ไปปัด แล้วก็ไปลองเล่นเซิร์ฟให้เหงื่อออกสักรอบหนึ่งนะคะ แล้วมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะมาสคาร่าที่พี่จะแนะนำวันนี้นะคะ Etude Curl Fix Mascara นะจ๊ะเดี๋ยววันนี้จะให้น้องลองปัดแบบไม่มีที่ดัดขนตานะคะ ปัดง่ายไหมคะ
มุดปัดง่ายค่ะ ไม่เป็นก้อนด้วย ธรรมชาติมากอาจจะมองไม่เห็น
ธรรมชาติมาก
มันมอง
ใช่ เพราะว่ามันเป็นสีน้ำตาลนะคะ
มันไม่ได้ดัดขนตาด้วย
ใช่
ขนตาหนูไม่ค่อยงอนเท่าไหร่
ปัดกี่ครั้งก็ได้นะคะ ไม่เป็นก้อนเลยอะ
อันนี้รอบที่สองแล้วนะคะ ไม่เป็นก้อนอ่ะ ใช่
เป็นไงคะ ความรู้สึกแรกหลังจากที่ได้ใช้
ปัดง่ายค่ะ ไม่เป็นก้อน
แล้วสีน้ำตาลแบบธรรมชาติด้วยเนาะ
แต่งหน้าแบบเกาหลีอะไรอย่างนี้
ใส่
ตาเบาๆ แก้มเบาๆ แบบมีความแบบคิ้วๆหน่อยอะไรอย่างนี้
หมดเวลาแล้วค่ะ ไปไถค่ะ แล้วก็ให้เหงื่อออกนะคะ แล้วกลับมาหาพี่ค่ะ <laughs> นี่เป็นการบังคับน้องออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะคะทุกคน <laughs> โอเค เดี๋ยวกลับมาเจอกันตอนที่น้องไปไถแล้วเหงื่อออก ไป
พักชมโฆษณาสักครู่ ช่วงสาระ ไม่มี
ก็สำหรับตัวนี้นะครับที่ผมเคยใช้มานะครับ ตัวนี้ผมใช้มาตั้งแต่ปี 2548 แล้วนะครับ เป็นตัวที่ผมรู้สึกว่าโอเคที่สุดในตัวที่ใช้มานะครับ
อืม
ด้วยสารสกัดของเขานะครับ มีหลายอย่างมากเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสีพิเศษนะครับผมเป็นคอลเลคชันใหม่เลยของปี 2021 นะครับตอนนี้สารสกัดจากกรดอะมิโนโคโบติล
อืม
What the fuck? ช่วยให้ ตัวขนตาของเรานี้อยู่แน่นอยู่เนียนขึ้นนะครับดูจากสีนะครับ
อืม
สำหรับใครที่หามาสคาร่าดีๆใช้อยู่นะครับ
อ่ะ
ผมขอแนะนำเลยตัวนี้ผมใช้มานานแล้วนะครับ ไปหาใช้กันนะครับขอบคุณครับ
อืม อืม
ยังไม่จบ
มีปัญหาแบบไหนแบบมันไหลเยิ้มแล้วก็แสบตาค่ะ
อืม ใช่ แล้วก็
แสบตาสุดท้ายร้องไห้ดื่มไปไม่ได้เพราะว่ามาสคาร่าเข้าตาสะดุดล้มเพราะเล่นเซิร์ฟ
ยังไงนะ
ปัญหาหนูก็คือมาสคาร่าไหลเยิ้มเพราะว่าแล้วหนูก็ร้องไห้ค่ะเพราะหนูสะดุดล้มค่ะ เยิ้มค่ะแล้วหนูร้องไห้ไม่ค่อยบ่อยค่ะว่าหนูสวย
อ๋อ
กลับมาที่น้องเมย์ดีกว่า
ร้อน
ตอนนี้นะคะเหงื่อออกแล้วนะคะ เป็นยังไงคะ
เป็นยังไงเหรอคะเหงื่อออกก็ร้อนสิคะถามแปลกๆ
นี่ <laughs> เออยังเด้งอยู่
หมายถึงขน
นี่ อ่ะเด้งเด้ง <laughs> ทุกคนวันนี้ขนตาปังมากนะคะ แล้วเล็บก็ปังมากอีกเช่นกันนะคะทุกคนดูสิ ดูความละเอียดของเขานะ เนี่ยคือดูแล้วรู้เลยนะคะว่าสีที่เขาเอามาทำให้เราเนี่ยมีคุณภาพจริงๆนะทุกคน คือมันแตกต่างมากกับร้านที่แบบทั่วไปอ่ะเขาแบบพี่เขาทำดีแล้วทำสวย คือขอแบบว่าเป็นเล็บสุขภาพดีนะคะ พี่เขาก็ให้เป็นเล็บสุขภาพดีมาจริงๆอ่ะ เนี่ยสวยจริง สวยจริงไม่จกตานะคะ วันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ กับวัน pink pink นะคะ Pink Day ของบิวนะคะทุกคน ไปแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้บิวด้วยนะ บ๊ายบาย